ผมจะมาเอานะ ครับผมได้เลย เฮ้ยมีร้านอะไร ที่ไหน
ข้างเลยพี่
คืนนี้ไปกินนี่ดีกว่าไอ้นั่นอะ ไอ้ร้านเนี่ย ตรงที่เรากินวันนั้นอะสระบุรีอะแล้วต้มคนเห็นละ สวัสดีครับ เฮ้ยพี่เนสวัสดี พี่เน คุณคุณเนรมิตนะฮะ พี่ชายที่น่ารักแมนสวัสดีแมน โอ้ย สระบุรีนะครับผม สวัสดีแมน เดี๋ยวพี่ใส่ซองร่วมบุญด้วยนะแมนนะที่น้องบวชนะน้องรัก อนุอนุโมทนาบุญเด้อ สระบุรีนะครับคืนนี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันนะครับสี่ทุ่มนะฮะ เดี๋ยวผมจะออกไปที่งานละ นะฮะ เหลือเกิน เมื่อเห็นเธอเดินป่องปอง มาเล่นอะไรไม่ใช่ครับอยู่เอ่อเล่น เล่นงานกลางแจ้งครับฟรีคอนเสิร์ตนะฮะ อยู่ที่ ติดกับห้างสุขอนันต์ลานเอ่อห้างสุขอนันต์อะ ห้างสุขอนันต์นะครับผม นี่ที่พักสวยมากเลยดูสิเห็นไหม พรุ่งนี้ลพบุรีนะครับพรุ่งนี้ลพบุรีเจอกันนะพรุ่งนี้ลพบุรี หน้าห้างโรบินสันนะใครอยู่ลพบุรีเจอกันแต่คืนนี้สี่ทุ่มที่ <coughs> ติดกับห้างสุขอนันต์ใจกลางเมืองสระบุรีติดกับห้างสุขอนันต์ นะฮะ ติดกับห้างสุขอนันต์สระบุรีพรุ่งนี้ลพบุรีเจอกันนะครับ นะฮะ นะฮะ เทียนชัยสิงห์กลมสวัสดีครับ ระหว่างคุยเอารองเท้ามาใส่เลยดีกว่า สวัสดีทุกคน พี่สิทธิ์สวัสดีครับพี่สิทธิ์ สวัสดีครับเหมียวสวัสดีลูก สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีครับ ไม่ครับโปรโมทโปรโมท เพื่อบอกให้คนได้รู้นะฮะ ลองนัวครับพี่อ๋อ ลองนัวเหรอ โอ้ไม่ได้ไปอะสิ เอาเหรออยู่กาดึกโถ นะฮะห้างสุขอนันต์นะครับ ห้างสุขอนันต์ ห้าง อึ๊บ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง หวยห้านอยเลขอะไร โถอีตาบ้า อยู่ในใจ เสื้อสวยครับขอบคุณครับ มาประชาสัมพันธ์นะครับ สระบุรีนะฮะ หรือเปล่า วัดบ่อน้ำเค็มเจอกันครับอุ้ยขอบคุณมาก วัดบ่อน้ำเค็มอ๋อใช่ใช่ยี่แปด ยี่แปด คือบอลพักปรึกษาใช่ครับ รู้ได้ไงอ่ะ นะฮะ สระบุรีเจอกันนะฮะ ฉันบอกกับเธอเธอ
พี่บอลมาเที่ยวเหรอครับหรือว่าทำงาน
มาทำงานครับ พี่เมียวสวัสดีพี่เมียว พี่เมียว น้องสาวที่น่ารัก คืนนี้สระบุรีเจอกันนะครับผม นะฮะ ไอ้ก็มีน้ำร้อนป่ะวะ มีป่ะ
อ๋อใช่ใช่
ใช่มีป่ะ
พี่บอลครับเอาเอาอะไรเซเว่นเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่โพดีกว่า
ติดโพมีโพมีกี่ขวด มีแล้วแต่ว่าเย็นเย็นเย็นไง
เอาเกี๊ยวเกี๊ยว เออเอาเย็นเย็น
อะไรอ่ะ โพ
เอามีเหรอ่
เอ อเก๊กฮวย
เย็นฉับเลยเหรอ
อ๋อแช่มาเอาอะไรอย่างอื่นนะ
เค้กฮวยเนี่ยอันนี้วิมไปนึง
เกี๊ยวซ่าตัวดูด
อ้าวไอเนี่ยไปไหนอะ ไปไหนไอเนี่ย
ไปไหน ต้องเปลี่ยนเหรอเปลี่ยนเขาขึ้นเปลี่ยนเสีย
บ้าไปเลย
เอาเหรอบังเอิญบังเอิญไม่ได้นัดแต่เอามาเหมือนกัน
เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปยังมี เจอกันนะครับเจอกันนะทุกคนเดี๋ยวไปนึง วิมวิมวิม
โอมีแล้วน้ำเปล่า
อ่ะพี่
น่าจะมีแล้ว แช่ไปแล้ว
เออนั่ง เก๊กฮวยก็ได้เก๊กฮวยกับเกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่า
เอา เออติดมาเลย มีไหมน้ำร้อนพี่พี่โรด อ๋อโอเค นี่ไอ้ ไอ้น้ำมันมะพร้าวมันชอบเย็นแล้วมันแข็งไง เออ รู้เหรอรู้ฝากใช่เหรอ
ไม่มีแก้ว
กระเชนเอ้ยโอ้โหวันดีทัดดำ ดึกๆนี่เขากินข้าวอยู่ไหนร้านคนเห็นเขาต้องคนเห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนกัน
ที่เดียวเลยใช่ไหมไม่มีที่อื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่มีแล้วค่ะอันนี้หนูจะออกเป็นวัน วันก็คือวันที่ยี่สิบสอง และทีนี้ของวันที่ยี่สิบสามก็คือ
โอเคได้เดี๋ยวพี่เอามาให้นะ
ได้ค่ะ
โอเค
แต่บิลก็คือลูกค้าออกไปแล้วไปรับได้เลยเลยค่ะ
ได้ลูกไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาเพราะพี่จะไปเบรกแล้ว
แต่ชำระช่วงเช้าเนาะ
ได้เลยได้ตอนออกได้เลยครับผม คุณน้องจ๋าพรุ่งนี้เลทได้ถึงกี่โมงอ่ะออก
เที่ยงค่ะ
เที่ยงครึ่งได้ไหม
เที่ยงครึ่ง อ่ะ ได้ค่ะได้ได้
ฮะ ขอบคุณครับ
โอ้ยไม่มีหรอกค่ะ ไม่โหดร้ายขนาดนั้น
ห้องโอเคนะแอร์เออเย็นตอนแรกเขาเปิดพี่อีกที่นึง
อะไรนะคะ
ตอนแรกเขาเปิดพี่อีกที่นึง ใช่พี่ยกเลิกเขา ที่โอเคพี่ว่าโอเคเลย
น้องก็จัดห้องให้ไม่สวยเลย
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
ซีอยู่ทางเราซีนิดหนึ่งค่ะ
ไม่เป็นไร ขอให้
แต่แขกมานานๆมีครั้งนานๆมีครั้ง
แอร์แอร์เย็นแล้วก็น้ำไหลแรงโอเคแล้วอืมแค่แบบไม่ไม่สว่างมากโอเคเลยอ่ะ พี่ขวานหวัดดี พี่ขวานพี่วิมเอาไปซื้อของครับพี่ขวาน ร้านข้าวต้มอเมนก็อร่อย เอาเหรอ รอดูค่ะใคร สระบุรีมีใครอยู่แล้วบ้างคนสระบุรี ตอนนี้ใครอยู่สระบุรีมาเลยมาเจอกันที่ห้างสุขอนันต์นะติดกับห้างสุขอนันต์เป็นลานติดกับห้างสุขสุขอนันต์ ฮ่าฮ่า แต่ได้มาไม่ได้แต่อยู่ไหนอะ แต่อยู่ไหนน้องแต่ได้มาหรือเปล่า หวัดดีลูกขวัญหวัดดีลูก จากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพอ พี่เหน่งมาครับ ผมคนสระบุรีออกมาเจอกันเลย ออกมาเจอกันวันนี้เขามีแข่งกินเบียร์เดี๋ยวผมจะส่งคุณเหน่งเข้าแข่งนะ
หาเรื่องไปอ้วกเลย
แล้วก็มีแข่งกินเบียร์ด้วยไง
เออ
เออ
ไม่กล้าแข่งกันดิกินเรื่อยๆได้
ได้ได้ยัง ถือก่อน
นี่ก็บอกอยู่
บอกเขาอยู่
ถือนี่ถือ
จะส่งที่หนึ่งเข้าประกวดเลย
โอ้โหไม่ได้หรอก
เดี๋ยวก็ไป
กินเรื่อยๆได้แต่กินแบบ แข่งเงี้ยมันไม่ไหวไม่ไหว เคยลองแล้ว โอ้โห
เคยลองอะไร
พุ่งดิ กินแบบไวๆอ่ะเอาง่ายๆแค่ขวดเดียวอย่างเงี้ย มีพุ่งอ่ะ แต่ใครทำได้เก่ง ส่งพี่เหน่ง ได้เลยกินเบียร์ เหรอ <laughs> แสดง กี่ทุ่มเล่นประมาณสี่ทุ่มครับ มีการประกวด
สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มสิบ
อ่าสี่ทุ่มหรือประมาณสี่ทุ่มสิบเฮ้ย
ไม่ถึงสี่ทุ่มสิบ
สี่เราเล่นสี่ทุ่มนะครับจนถึงสี่ทุ่มสิบแล้วก็จะเลิกทำการแสดง
ถึงสี่ทุ่มสิบ
รีบไปกันนะฮะ
นี่ก็ข้าวเรียบร้อย เราเล่นสิบนาทีพอ
นี่รถติด รถติดหน่อยหนึ่งอดดูเราเลยนะ พี่เหน่งไหวอยู่แล้วค่ะฮ่าฮ่า
เอากองเชียร์เยอะโอ้เอาแล้ว
คิดถึงนะครับพี่เหน่งโอ้ไม่ไหวหรอก ไปอ้วกให้อายเขาว่าเจ
สีสันโถสนุกสนาน
อีตาบ้านี่ <laughs> พี่เหน่ง ไปใส่ทอง พี่เหน่ง ไม่ใส่ทองเหรอนี่นี่อ๋อแสดงว่าดูในรายการแน่เลย <laughs> ไม่ใส่ทองเหรอ อันนี้เป็นเอ่อเรียกทองกะฮะ
กะอะไรกะโพด
กะทองสองกะ
สองกะ
เออ
สองกะกะจ้ากะแล้วกับพึม
โอ้โหกะเลย
อะไรวะ มันต้องรับไงรับไม่เป็นมุกอะไรแบบเนี้ย
สองกะยังไง
อ๋อสองกะยังไง
อ่า กะกลางวันให้แม่ใส่กะกลางคืนเราใส่
กะยังไง กะยังไง
โอ้ย
อ้าว อะไรวะ เฮียเล่นไม่ถูกใจแล้วอะไรวะ
คนจนเออ
มันเป็นตลกที่เล่นยากเฮีย
กินจนเสียงเปลี่ยน
เออ
เลยพี่เหน่งอ่า หน้าใสจริงๆนะพี่เหน่ง อ้าวข้อความหายไปไหนวะไปโดนอะไรเข้าแล้ว อ๋อมาแล้ว
มึงอ่านชื่อบ๊อบบี้มาดูเนี่ยเห็นบ๊อบบี้มาเนี่ย
พี่บ๊อบ ไหนอ่ะ
ก็ไอ้
เออนี่ไงพี่บ๊อบบี้
เออบ๊อบบี้มาดูไอ้เหี้ยไม่ทักชื่อทักอะไรเขาเลย
สวัสดีครับพี่บ๊อบ
เอาใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ทักบ๊อบบี้แล้วมึงเนี่ย
อ่าน อ่านไม่ค่อยออกกันแต่ พิสิทธิ์แท็กซี่ครับใครอยากเป็นเศรษฐีฉันละสิฉันละสิ เอออันนี้คุณ ปัญญาแสงภูพาน อ่าคิดถึงครับพี่เหน่งอ่าคุณครับ อยากชนแก้วกับพี่เหน่งคุณกัลยา
อ่าคุยอ่ะทักคุยไป
มาร์ทอ่ามาสอะไรวะ อ่ะ พี่เหน่งมาสุพรรณซัก สั่งข้าวต้ม ผิดร้าน <laughs> พี่เหน่งมาสุพรรณสั่งข้าวต้มผิดร้านอ๋อ ที่ข้ามไปใช่ใช่ใช่ไปจัดโต๊ะเขาอย่างดีเลย พอเข้าไปปุ๊บบอกอ้าวพี่บ๊อบขำนะฮ่าฮ่านะ ดูดิแต่เขาเรียกแล้วล่ะแต่เราก็ปวดเยี่ยวมาทุกความปวดเยี่ยวมา เดินดิ่งเข้าไปเลย หารู้ไหมเขากินอีกร้านหนึ่งร้านข้างๆดูดิออกมาหน้าเหลอแล้วอ้าวไปไหนกันหมดวะ ถ้าพี่บอลเอออ๋อถามพี่บอลหน่อยครับ สิงห์อะไรวะ ร้อย สิงห์ร้อยอะไรวะ เบอรี่อ๋อ จริงใช่ไหมพี่ใช่ครับ โกตี กะโก เทียนอ่าใช่ใช่ร้านโกตี มุกพี่เหน่งยังฮาเลยครับอ่ายังฮาเลยครับ อยู่แถว
สวัสดีจ้า
บ้าน เนี่ย
มาทำ
คนหายหมดเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมช่วย
อ่ะ
ช่วยอ่านนะ
วันนี้น้องบอลเล่นที่ไหน
อืม
คะแสดงที่ไหนวันนี้
นี่สระบุรีพรุ่งนี้ลพบุรีโรบินสันนะฮะโรบินสัน
วันนี้ ครับหน้าห้างโรบินสันนะครับวันนี้สระบุรีพรุ่งนี้ลพบุรี พี่เหน่งขอคำคมหน่อยครับ นะ
จัดไปพี่
คำ คำคม
พี่บ๊อบทำอะไรอยู่ไงพี่บ๊อบอยู่ปะเนี่ย
พี่บ๊อบอยู่เมื่อกี้ฮาฮามาฮาอยู่
ทำอะไรอยู่พี่บ๊อบทำอะไรอยู่
พี่บ๊อบทำอะไรครับ
อ่านชื่ออ่านอะไรด้วยเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยมึงโชว์ความรู้เลยดิ
รักอ่าโอ้โหเติบเลย
เดี๋ยวบอกไอ้หนึ่งอ่านออก
P คุณ P U N G A P A T
อันนี้คืออ่านชื่อ
พี่เหน่ง ตั้งแต่ ล็อกข้าวปุ้นแล้วนะอ่าจ้า
ชื่ออ่านยากนะ
ขึ้นกี่ทุ่มคะคุณ N U อันนี้ W เอ้ยอันนี้อะไร
อันนี้คือคุณคุณปัญญารัตน์
อ่าอันเนี้ยขึ้นกี่ทุ่ม
คุณ
คุณ
คุณ คุณหนูใหม่
หนูใหม่
หนูใหม่นะคะ
อืมขึ้นประมาณสี่ทุ่ม
ครับ
สี่ทุ่มสิบ พี่หนึ่ง ไม่เล่าจ้ะวันนี้พี่บ๊อบไม่มาเหรอพี่บ๊อบไม่ได้มาพี่บ๊อบไปธุระครับ
โอเคนะผม ผมเหนื่อยใจกับเขาจริงๆผมต้องปิดไลฟ์โอเคโชคดีทุกคน บาสสวัสดียี่แปดใช่ครับวัดบ่อน้ำเค็มเจอกันนะฮะโอเคครับสระบุรีเจอกันครับเรากำลังเดินทางไปครับสวัสดีครับ